เพราะตัวปัญหามันจะสร้างปัญญาอุปสรรคมันจะสร้างบารมี
ครับ
ทนได้ไหม คนที่จะมีบารมีนั่นจะต้องมีความเพียรมีความอดทน
อืม
นะ นะ
จะเป็นธรรมชาติเลย
เออ
แล้วเข้าใจหลักนี้นะ เพราะถ้าอยู่มานานๆนี่รู้เลยครับว่ามันไม่แน่นอนจริง
เพราะเราอยู่กับความไม่แน่นอน
ครับอยู่จนจนรู้
วิกฤตเป็นโอกาสคืออย่างนี้ไงคือเรารู้ว่าความไม่แน่นอนเกิดขึ้นได้เสมอแต่หลักของการดำรงชีวิตก็คือว่า เอ่อเมื่อเราแพ้ผิดหวังไม่สมหวังเรา
ครับ
ดำเนินชีวิตของเราได้อย่างไร
อืม
ก็คือหลักธรรมชาติ
ครับ
ที่ที่สู้ไม่ได้ไม่แปลว่าเราไม่เก่ง
อืม
แปลว่าอาจจะใช้วิธีการที่ยังไม่ถูกต้องยังไม่เหมาะสมกับเวลานั้นนะ
ครับ ครับ
ชนะมาก็อย่าไปย่าม เพราะคู่ต่อสู้เราก็ ก็มองเราอยู่สนามนี้มันเป็นสนามแข่งขัน
ครับ อืม
เนี่ย ชนะมาก็มีโอกาสแพ้ได้
ครับ
ถ้าเราตั้งตนอยู่อย่างนี้แหละเราก็มีความสุขได้พอสมควรความโลภนำไปสู่ความวิบัติ
คุณจะทำงานไม่มีความสุขเลย
แน่นอน
คุณจะอยากแบบทำยังไงก็ได้ให้มีเงินเยอะๆครับ
ธรรมะคือธรรมชาติ ถ้าเราทำอะไรที่มันเป็นธรรมชาติธรรมชาติของมันนั่นแหละ
ครับ
ธรรมชาติก็คือปกติ
ครับ
คือการทำหน้าที่อย่างมีความรับผิดชอบ
ครับ
เนี่ยเนี่ยและผลที่ได้คุณไม่ต้องคำนึง
ครับ
สำคัญคุณทำหน้าที่ให้ดี
จริงๆถ้าเรามีความสุขนี่ทำงานอะไรมันก็ happy นะ
ก็ดูไง
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวถ้าไอ้ความสุขตรงนั้นมันมันทำไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยว
สมาธิก็คือจิตอยู่กับสิ่งใดก็รู้ว่าเรากำลังทำสิ่งนั้นอยู่
ครับ
นี่แหละคือสมาธิเลย เนี่ย
จริงว่าเด็ก
สมาธิก็คือการทำหน้าที่ เหมือนคนยิงปืนแม่น
อืม
ในสนามยิงปืนไม่ใช่แปลว่าคุณออกรบแล้วคุณจะไม่ตายนะ
ครับ
คือถ้าเป็นชีวิตที่ทางสายกลางๆเนี่ยนะตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเนี่ย
ครับ ครับ
ได้มาก็ไม่ใช่เที่ยงเสียไปก็ไม่ใช่ว่าจะเสียตลอด
ครับ ครับ
นะ
ถ้าเข้าใจเนี่ยมิตินี้นี่
แฮปปี้ไหม
ชีวิตก็เบาบางไปเยอะ
ถูกก็ทำหน้าที่ในเวลานั้นๆทำเสร็จแล้วก็กลับ
ครับ ครับ
ขณะหนึ่งเราเป็นลูกเราควรจะปฏิบัติต่อพ่อแม่พี่น้องอย่างไรขณะหนึ่งที่เราเป็นพ่อ
ครับ ครับ
เราควรจะปฏิบัติต่อเมียเราอย่างไรปฏิบัติต่อลูกเราอย่างไรปฏิบัติต่อสังคมใกล้ตัวอย่างไร
ครับ อืม
ถ้าคนเข้าใจอย่างนี้แปลว่าคนเข้าใจธรรมชาติ
ครับ แล้วโอกาสที่จะทุกข์ก็จะน้อยลงผมคิดว่าอย่างนั้น น้อยลง
อะไรที่เราไม่ชอบก็อย่าไปทำสิ่งนั้นกับคนอื่น
ครับ
เนี่ย
อืม
แต่สำคัญคืออย่าไปตั้งตนอยู่ในความประมาท อย่าไปคิด ยึดมั่นถือมั่นมานะว่าฉันนี่
ครับ
ไอ้คำว่ามานะเนี่ยมันมีสองตัวนะ
ครับ
มันมีอติมานะกับอวมานะ
ครับ
อติมานะก็คือว่าสำคัญมั่นหมายว่าตัวเนี่ยเหนือกว่าคนอื่น
อืม
อวมานะก็คือ เขาเรียกว่า ก้มหน้ามองดินอย่างเดียวหมายความว่าฉันนี่เป็นคนด้อยวาสนาเหลือเกินชีวิตนี้มันช่างลำเค็ญอะไรอย่างนี้
ครับ
คือทางหนึ่งประถดถอยทางหนึ่งก้าวร้าว
ครับ
เนี่ย
อืม
มันไม่ดีทั้งคู่
ครับ
ก้มหน้าอย่างเดียวก็เมื่อยคอแงนหน้าอย่างเดียวก็เมื่อยคอ
ครับอืม
อันนี้คือธรรมชาติ
เหมือน
แล้วก็ไปอิจฉาเขา
เหมือนนักมวยเวลาได้แชมป์เงี้ยโอ้ยบอกโอ้ยไอ้นี่แม่งเก่งดวงดีก็มี
เออ เออ
ไม่ดูว่าโหเขาวิ่งวันนึงกี่สิบกิโลกว่าเขาจะหมัดหนักอย่างนี้เขาต่อยกระสอบทรายเป็นกี่ล้านครั้งก็ไม่รู้นะ
คนที่ยังรู้ตัวว่าตัวเองนี่ยังโง่อยู่เสมอคนนั้นน่ะเขาเรียกว่าตั้งอยู่ในความไม่ประมาท
ครับ นะ
แต่ถ้าคนคิดว่าตัวเองเก่งแล้วนั่นน่ะความวิบัติใกล้เข้ามาแล้ว